สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับ ก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะคือผมจะไม่ได้เอาคลิปมาตัดต่อนะครับผมจะถ่ายแบบรอบเดียวจบเลยนะฮะลูกค้านะครับถ้าลูกค้าที่เข้ามาใหม่ที่ดูผมนะฮะก็อย่าไม่ต้องแปลกใจนะครับคือเราเป็นสไตล์นี้นะฮะเราถ่ายเราจะพูดอยากพูดอะไรผมพูดเลยนะฮะผมจะพูดตามความเป็นจริงทั้งหมดถ้ารถมีตำหนิตรงไหนผมก็จะบอกชี้ให้เห็นนะส่วนเรื่อง detail การเก็บงานรถอันนี้เป็นเรื่องปกติผมต้องบอกเลยว่ารถเป็นยานพาหนะที่อยู่บนท้องถนนนะครับบางทีอ่ะอาจจะโดนหินโดนแมลงหรือโดนเฉี่ยวบ้างอะไรบ้างคือเป็นเรื่องปกตินะแต่ผมจะไม่เอาสไตล์ของผมคือเราจะไม่เอารถอุบัติเหตุมาขายนะผมต้องพูดเลยนะรถอุบัติเหตุหนักคืออะไรที่ชนหน้าชนลึกชนอะไรมานี่เราไม่เอามาเลยนะฮะจมน้ำพลิกคว่ำนี้ไม่เอามาเลยนะครับลูกค้าดังนั้นงานตัวถังโครงสร้างเครื่องเกียร์นี่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าเราค้าขายมานานแล้วก็เรามีประสบการณ์นะครับผมเวลาผมตรวจซื้อรถเข้านะฮะผมมีเครื่องมือในการตรวจเช็คนะครับตั้งแต่ระบบเครื่องยนต์ไฟนะครับรวมถึงมีการเช็คนะฮะจากโปรแกรมทั้งหมดนะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับสบายใจได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนแนวนะครับเอาใจสายกระบะรถใช้ดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเมื่อกี้ไปแล้วนะฮะกับทั้ง Volvo ทั้ง Isuzu D-Max นะครับเดี๋ยววันนี้เอาโตโยต้ามาบ้างนะครับเป็นแบรนด์หลักบ้านเราเหมือนกันนะต้องบอกเลยว่า วีโก้นะน่าจะเป็นโฉมที่ขายดีมากที่สุดแล้วและผลิตยาวนานมากนะฮะและรถจริงนะดูแลรักษาง่ายด้วยครับแต่ข้อดีนะฮะราคามือสองตอนนี้ลงเยอะมากครับลูกค้าเดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันครับ Toyota Vigo นะครับคันนี้เป็นตัวสี่ประตู Prerunner นะฮะเป็นตัวยกสูงรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสีด้านเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะสีได้เป็นสีบรอนเงินเดิมไม่เคยกลับสีนะครับรถไม่มีแจ้งกลับสีไม่เคยกลับสีแน่นอนนะฮะตะเข็บข้างต่างๆคิ้วยังโอเคทั้งหมดนะฮะลูกค้าภายในต่างๆยังเดิมทั้งหมดนะรถจริงหล่อมากครับถ้าลูกค้ามาเห็นรถจริงชอบแน่นอนเนี่ยผมให้ดูเลยนะทุกคลิปเนี่ยผมพามาดูขอบยางขอบประตูนะฮะต่างๆทั้งหมดแน่นอนนะฮะ คิ้วยังสนิทกระจกเลยนะฮะ เนี่ยขอบประตูประตูต่างๆยังโอเคทั้งหมดเลยนะลูกค้าสภาพค่อนข้างที่จะดีมากนะ คิ้วหลังคาคิ้วกระจกต่างๆนะครับ เนี่ยฮะชุดแผงจิ้งหรีดนะครับ ผมถือว่าค่อนข้างที่จะสดมากนะครับสภาพค่อนข้างที่จะโดยรวมผมว่าดูดีค่อนข้างมากนะดูโป่งล้อนะฮะลูกค้าดูนะครับ ดูนะคิ้วยางอยู่ครบหมดเลยนะฮะคือรถเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าสภาพไม่ดีนะครับจอดตากแดดหรือว่าใช้งานหนักๆในพวกคิ้วยางนี่มันหายหมดฮะอันนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะเนี่ยตะเข็บต่างๆชิดหมดเลยนะฮะฝากระโปรงแก้มหน้านะครับชุดไฟหน้าต่างๆนะฮะไฟหน้าอาจจะมีรอยบ้างนะครับเดี๋ยวผมขัดให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวขัดและเคลือบน้ำยาญี่ปุ่นให้นะครับนะจี้ลวดกระจังหน้าต่างๆโอเคทั้งหมดโลโก้อินเตอร์คูลเลอร์นะครับนะฮะคิ้วกระจังหน้ายังสภาพยังสดนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ นะลูกค้าเป็นตัวเกียร์ manual นะครับได้เป็นตัวยกสูงด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับรถปี สองพันเจ็ด นะฮะ ราคาเหมือนที่ผมบอกฮะราคาตอนนี้ลงเยอะมากครับลูกค้าวันนี้ผมเอาแค่นี้พอนะฮะ สี่ประตูยกสูง สองพันเจ็ดร้อย รถสวยกริบเลยนะฮะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับยังจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะยอดยังได้เต็มอยู่นะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าประวัติดีปกตินะฮะและเหมือนเดิมนะครับอยู่ต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีนะลูกค้าผมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเดี๋ยวผม service รถให้ใหม่ขัดเคลือบสีให้ทั้งคันนะครับฟอกภายในใหม่ล้างตู้แอร์นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องทำให้ฟรีทั้งหมดนะฮะรถพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับลูกค้าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดต่อนะฮะ คือลูกค้าอาจจะถ้าเข้ามาใหม่นะครับคือผมต้องบอกเลยว่า ผมเนี่ย พูดเนี่ยตามความรู้สึกนะผมไม่ได้อ่านสคริปต์หรือ paper นะครับเพราะว่าคือบางทีมันมีตำหนิบ้างอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ยผมให้ดูนะดูเอ้ยเดี๋ยวดูแม็กก่อนแม็กแม็กสภาพสวยทุกล้อนะฮะยางเป็นยางมิชลินนะถามว่าดอกยางดีไหมดอกยางก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่ยังใช้ได้อยู่ดอกยังหนาเกือบนิ้วอยู่นะครับอยู่ในเกรดที่ใช้ได้อีกสักปีนึงอะไรประมาณนี้ฮะปีกว่าๆนะครับ บันไดข้างเนี่ยคือผมได้มาเกือบทุกคันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมฮะลูกค้ามันจะเป็นคราบโดยด่างเนี่ยฮะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนงานพลาสติกต่างๆเนี่ยไม่มีแตกไม่มีกรอบนะคือเหมือนที่ผมบอกครับรถมือสองอ่ะเราจะเอาใหม่เนียบเลยอ่ะเหมือนรถป้ายแดงมันก็คงไม่ได้นะฮะแต่เราพยายามหารถที่สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ มาส่งต่อให้ลูกค้านะครับประตูเปิดปิดแน่นทุกบานนะครับ นะฮะ กระบะท้ายนะครับเนียนกริบเลยนะฮะชุดงานโป่งล้อคิ้วยางต่างๆโอเคทั้งหมดนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะกริบแล้วที่สำคัญนะครับตัวคัสซีนะฮะไม่มีผุนะฮะผมต้องบอกเลยว่าผมซีเรียสเรื่องนี้มากนะฮะถ้าซื้อรถคัสซีผุมาพองมานะครับเป็นเม็ดทรายนี่ผมไม่เอาเลยนะครับ เพราะว่ารถบางทีไปใช้งานแบบโทรมๆยับๆมาผมไม่เอานะฮะบางทีผมเข้าใจลูกค้าครับเพราะว่าเงินมันหายากครับลูกค้าเดี๋ยวนี้เวลาผมขายรถน่ะลูกค้าทุกคนนะผมบอกก่อนเลยนะจะว่ารถถูกรถแพงรถแสนกว่าบาทสองแสนรถไม่หนึ่งแสนหรือรถราคาหลายๆล้านนะครับผมรักลูกค้าทุกคนครับผมผมให้ความเท่าเทียมเสมอกันหมดนะผมบริการลูกค้าเป็นญาติทุกคนนะครับ ไม่เกี่ยวนะว่าจะซื้อรถผมแพงๆหรือจะซื้อรถผมถูกนะผมรักลูกค้าของผมทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับดังนั้นนะผมอยากให้ลูกค้าได้รถสภาพที่สมบูรณ์มากที่สุดดีกว่านะครับนะฮะคิ้วท้ายต่างๆนะฮะเนียนกริบเลยนะฝาท้ายไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับโลโก้ Toyota Hilux ตัว E นะครับอยู่ครบหมดนะไฟทับทิมดวงที่สามเนี่ยฮะไม่มีรอยด่างเลยนะครับส่วนตัวฝาครอบมันเป็นชุดแต่งนะฮะไฟเดิมไม่มีรายงานเลยนะครับสภาพสดมากเดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูนี่ฮะ นะครับตรงนี้อาจจะมีรอยบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่ามันโดนกับฝาท้ายนะครับส่วนแม็กไลเนอร์ต่างๆรอยน้อยมากครับหูหิ้วต่างๆทำงานได้หมดนะฮะ ใช้งานได้หมดนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสดมากนะครับ ไม่น่าเกลียดนะสภาพผมคือนั่นแล้วฝาท้ายปิดกึ๊บเดียวเลยฮะแน่นมากนะครับ นะฮะแน่นมากนะครับกันชนหลังต่างๆเดี๋ยวผมให้ดูใต้ท้องครับสภาพนะฮะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างสะอาดดีนะครับยางอะไรอะไรอยู่ครบหมดนะ นะฮะชุดแหนบชุดอะไรนะครับชุดเพลาหลังต่างๆไม่มีผุนะฮะลูกค้าสภาพค่อนข้างที่จะดูดีมากนะครับ แก้มต่างๆนะครับคิ้ว ขอบยางเนียนกิ้งเลยนะครับ สภาพถือว่ายังสดอยู่นะครับยังสดแล้วก็ยังยังค่อนข้างที่จะดูดีมากนะครับ สภาพถือว่าโอเคเลยนะครับ ประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเปิดปิดยังแน่นอยู่นะครับขอบยางสีด้านสวยหมดนะครับลูกค้าสีด้านกริปหมดเลยนะ สภาพยังดูดีทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบันไดเนาะที่ผมบอกครับเขาเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับเขาอาจจะมีรอยด่างรอยรอยเคมีรอยนี้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่จริงๆถ้าจะให้ทำสีก็ได้นะครับผมทำเป็นสีบอลเงินให้ก็ได้ก็สวยอีกแบบนะลูกค้าทำสีนะครับลูกค้าลองแจ้งมานะครับถ้าอยากให้ผมทำผมทำให้นะครับส่วนฝาครอบกระจกอันนี้เป็นชุดแต่งนะฮะเดิมโรงงานไม่มีนะนี่เป็นชุดแต่งนะครับก็ให้ไปทั้งชุดเลยนะฮะเดี๋ยวส่วนก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้พอดีผมได้มามันใกล้จะหมดอายุนะฮะ นะครับมันเริ่มจะหมดอายุแล้วครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ซุ้มล้อพลาสติกด้านในอยู่ครบหมดนะครับโป่งล้อคิ้วยางเหมือนเดิมนะฮะอยู่ครบทุกจุดแต่ตอนนี้ราคาผมถือว่าลงเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ยังใช้ดีอีกหลายปีนะลูกค้าเครื่องทนมากนะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่าช่างอ่ะมีทุกตำบลครับช่างโตโยต้านะครับมีทุกตำบลนะลูกค้าไปอยู่ตรงไหนนะช่างหาง่ายนะครับ กระจกหน้ามีรอยนิดนึงนะฮะ สงสัยต้องได้เปลี่ยนครับอันนี้กระจกเดิมนะฮะกระจกเดิมโรงงานนะสงสัยต้องได้เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนกระจกให้นะครับรถจะได้สมบูรณ์นะฮะลูกค้าเอาไปใช้จะได้ยาวๆเลยนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเดิมโรงงานนะครับ รีโมทเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวผมดูข้างในสะอาดมากครับไมล์อยู่ที่ สองแสน กับอีกสี่ร้อยกว่าๆนะครับข้างในสะอาดจริงนะลูกค้าพวงมาลัยพวงมาลัยเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นะฮะคอนโซลหน้าปัดเดิมนะครับ ต่างๆนะฮะ หัวเกียร์เบาะนี่เบาะเดิมโรงงานเบาะไม่มีแตกฉีกขาดนะฮะปีกไม่มีทรุดนะครับ สภาพมาคือต้องบอกเลยว่าสดมากครับ ถือว่าสภาพดีนะและกลิ่นรถคันนี้กลิ่นหอมด้วยครับ ข้างในนะฮะต่างๆถือว่าโอเคนะครับฝ้าเพดานผมว่าไร้ตำหนิเลยก็ว่าได้นะครับ ฝ้าเพดานนี่คือรอยนี่แทบไม่มีนะฮะ ร่องรอยบางคันได้มานี่คือรอยมือเต็มเลยนะครับ เนี่ยดูปีกเบาะนี่คือหนังกำมะหยี่เดิมหมดเลยนะของเดิมโรงงานนะครับ ตัวหมุนเบาะต่างๆพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับไม่มีเสียนะฮะ นะพรมพื้นก็ถือว่ายังสะอาดนะครับถือว่ายังมาสดๆอยู่แต่ตรงบันไดเนี่ยอาจจะมีรอยเปื้อนนะฮะเดี๋ยวผมล้างอีกทีเนาะเดี๋ยวผมใช้น้ำยาขัดให้นะครับ ออกแน่นอนนะครับรอยดำๆเนี่ยฮะน็อตประตูต่างๆนะฮะสภาพโดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะครับ นะแผงประตูนะครับ กำมะหยี่ต่างๆไม่มีฉีกขาดนะครับรอยขีดข่วนนี้แทบไม่มีให้เห็นเลยครับ เดิมมากครับ เดิมมากคือคันนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยซื้อมานะฮะ พี่เขาไม่ได้เอาไปบรรทุกแน่นอนนะครับส่วนใหญ่แล้วคงไปขับไปทำงานในออฟฟิศนะครับ ดูสภาพรถคือแกเป็นคนค่อนข้างที่จะรักรถมากข้างในสะอาดมากครับ นะฮะสภาพค่อนข้างที่จะกริบเลยนะฮะกริบมากเลยครับลูกค้า นะครับและราคาตอนนี้เหมือนที่ผมบอกนะฮะลงเยอะมากครับ ผมว่าลูกค้าซื้อผมราคานี้ไปนะฮะยังใช้ได้ยาวเลยนะฮะ ใช้ได้ยาวแล้วผมโอนให้ฟรีนะครับเหมือนเดิมนะลูกค้ารถทุกคันนะครับคือผมจะไม่ค่อยถือผมจะไม่ค่อยอยากถือเล่มไว้นะครับผมจะบังคับโอนหมดนะครับและรถทุกคันเวลาผมโอนนะฮะผมตรวจในขนส่งนะผมไม่โอนนอกนะครับลูกค้าผมจะได้รู้ว่ารถโอนได้หรือไม่ได้แต่รถทุกคันก่อนผมซื้อมาผมเช็คประวัติหมดอยู่แล้วนะครับรถไม่มีติดอายัดแน่นอนนะครับประวัติดีทุกคันนะฮะ นะครับแล้วเราบังคับโอนนะครับเล่มทะเบียนนะฮะผมไม่อยากให้ถือชื่อลอยไว้นะครับ นะภายในเบาะหลังนี่คือใหม่กริบเลยฮะ รอยเปื้อนนิดนึงแทบไม่มีนะต้องขอพูดเลยนะฮะ สภาพดีมากครับ แผงประตูหน้าซ้ายนะครับชุดมือเปิดต่างๆถือว่ายังไร้ตำหนินะครับ ถือว่ายังโอเคนะครับ คอนโซลช่องแอร์นะครับ ต่างๆพวกนี้ใช้ได้หมดนะลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ พวกที่วางแก้วพวกนี้ไม่มีเสียนะเมื่อกี้ผมลืมดึงดูนะฮะพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ กิ๊บล็อกอะไรต่างๆไม่มีแตกหักนะเนี่ยฮะ นะครับใช้ได้หมดนะไม่มีเสียนะครับถุงเกียร์นี่ก็เดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะ หัวเกียร์ต่างๆก็ยังเดิมโรงงานอยู่นะครับสภาพผมถือว่ายังโอเคแล้วแล้วผมชอบ Toyota Vigo อย่างหนึ่งคืออ่าเครื่องคาร์ดเขาเขาเขา balance ดีครับ ผมต้องบอกเลยนะฮะผมขับคือ balance รถดีแล้วก็ดูแลรักษาง่ายครับแต่ราคามือสองตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนขายคนที่ซื้อมาป้ายแดงขาดทุนเยอะเลยครับแต่มือสองเนี่ยคุ้มนะฮะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ชมนะฮะ เครื่องสะอาดมากครับแล้วก็เครื่องเดินเรียบนะลูกค้าควันไม่มีนะผมต้องบอกก่อนนะฮะนี่ผมให้ดูเลยนะครับ ผมให้ดูตะเข็บแก้มต่างๆนะฮะ เดิมหมดเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะฮะเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะชุดขอบยางนะฮะขอบยางแผ่นจิ้งหรีดไม่มีแตกฉีกขาดนะครับแผ่นกันความร้อนนะฮะฉลากสินค้าต่างๆโลโก้โตโยต้าแผ่นพับโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกดวงครับ รวมถึงคานหน้าด้วยนะฮะคานข้างคานหน้าเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นะฮะ ผมให้ดูนะครับแล้วเวลาผมดึงน้ำมันเครื่องออกมานะฮะไม่มีควันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเครื่องไม่มีหลวมนะฮะ ปกติดึงมานี่ถ้าควันไหลนี่คือเครื่องหลวมนะฮะดูง่ายครับรถกระบะดูไม่ยากนะครับลูกค้าแล้วเครื่องแห้งสนิทครับผมไม่ฟังเสียงนะครับ น้ำไม่เคยแห้งครับน้ำอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยฮะ ก็ ลองดูนะครับลูกค้าคือถ้าลูกค้าผ่านมาที่เต็นท์ผมนะครับแวะมาเที่ยวหาได้ผมอยู่ติวานนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีรถทุกคันผมให้ลองฟรีหมดนะครับลูกค้าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเข้ามาลองดูได้นะครับจะได้รู้ว่าคันไหนขับเป็นยังไงเอามาลองเปรียบเทียบเลยนะจริงๆกระบะที่เต็นท์ผมมีเยอะมากนะลูกค้ามาเปรียบเทียบดูว่าโตโยต้านิสสันอิซูซุเป็นยังไงนะครับแต่ข้อดีของโตโยต้าเหมือนที่ผมบอกครับลูกค้าคือช่างดูแลรักษาง่ายและอะไหล่ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากครับถูกมากนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเราก็รับชมนะลูกค้าขอบคุณครับ